ครับผม สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้พามาย่างงานสี งานสีของหมู่บ้านครับ นี่ทางเด็กน้อยเขาก็เล่นอยู่พี้ มื้อแลงก็สิมีจุดพลุแล้วก็ร้องเพลงครับ นั่นรถร้องเพลงเขาอยู่หั่น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง ของเล่นคือบ่ค่อยหลายเท่าใดวะมื้อนี้ ตัวนั้นแนวโหนเขา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ บาดมื้อแลงก็สิจัดหนักกัน ฉลองน้องไปชนะแข่งรถครับผม แข่งรถได้ที่ 1 โอ้ พี่ของเล่นอยู่ทาง ไปแข่งรถได้ที่ 1 ก็สิฉลองมื้อแลงแล้วก็พร้อมกับวันเกิดของน้อง มื้อแลงจัดหนักเลย นะ หม่องเขาร้องเพลง ส่วนหม่องโหน
Þú ert ekki í skóm, þú ert ekki í peysu, þú ert ekki í sokkum.
นี่ครับ ทางนี้เล่นในน้ำ ไปเบิ่งพู้น ไปพู้น พู้น เขาขายอิหยัง นั่นเด้ เขาขายอิหยังข้างใน นั่นเด้ ขายของบ่ บรรยากาศเด็กน้อยเล่น
ไปย่างเถาะ
กูชี้เห็นเด็กน้อยบ่ได้เด้ กูชี้
มาร้องเพลง
พามาไปร้องเพลง พามาเถอะแม่ กูชี้ไปบ่ กูชี้ บ่มีพันธุ์กูชี้จักโตเลย อยู่นี่
หลายแต่ปัด
นี่เบิ่ง โอ้ ขึ้น โอ้ ขึ้นตั้งตัวนี้ไปเรื่อยๆ เกมตัวนี้เอาไผตั้งสูงก่อนกันเนาะ หรือไผสิล้ม ฝนคือรินวะ ตั้งขึ้นไป เอา มาลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น สิมาเบิ่งก่อนนี่ เนาะ สิขึ้นได้สูงส่ำใดสั่นแล้วบาดเนาะ โอ้ <laughs> จิโน่ไปไสวะ คือบ่ให้มาเล่นตัวนี้ กูชี่กูชี่ นี่โรงเรียนครับผมสนามโรงเรียนหม่องนี้เป็นหม่อง ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นสนามบอลข้างในครับโรงยิม ตะกี้เรียนโรงเรียนนี่แหละพี่น้อง ตั้งแต่ม.1
Upptakan er sem sagt frá því í gær að hún var víst heima að æfa sig fyrir keppnina. Stressið bar nú ofarlega í dag. Stóðu sig hvílíkt vel, sagði. Ég gefa þeim gott klapp aftur.
กูชี่มีความสามารถอย่างนี้เขาไป
Þá er einn keppandi eftir, eða tveir sem sagt. Það er hann Steinar Kári með Kappa sem er hundur líka. Er Steinar Kári hérna á svæðinu?
ทางแต่งหน้าเด็กหน่อยพี่น้อง
โอ้ย โอ้เขาขายของ
Síðustu keppendur loka keppni og dómararnir ætla að fara.
ใช่คือว่าแต่งหน้าได้เขาแล้วนี่
จักบอกให้แต่งก็บ่แต่ง
Dómararnir ætla að fá smá tíma til að hugsa. En við skulum gefa öllum keppendum gott klapp. Þetta var ekkert smá flott keppni.
ฝนลิ้นแล้ว ฟ้านะฝนสิบ่ลิ้นฝนสิตกอันนี้
เขาไปบ่ได้แล้วนี่
ลิ้นอันนี้นี่ฝากเจอันหน่อย กูชิ เดี๋ยวพายางเบิ่งข้างในครับ กูชิเขาก็ได้
Við erum bara með bilaðan fót eftir þessa sjúkrahúslegu.
เฮ้ย <laughs> โซ่อะ ทางขาย หืม เอาโอ่งของเขามาอย่าง ทางเป็นเค้ก นะ บรรยากาศคนข้างนอกก็หลายอยู่เลย ทางแต่งหน้า พาเบิ่งกัน บรรยากาศหมู่บ้าน มาอันนี้ ร่วมโตกันประมาณสี หมู่นั้นก็ติดสีฟ้า สีฟ้าสีส้มสีแดงสีม่วงสีเหลืองถ้าหมู่บ้านเจ้าของติดสีเหลืองครับ ข้างเพิ่นขายอันนี้
Heyrðu, úrslitin liggja fyrir. Eigum við ekki að gefa Tómasi Golla?
เดี๋ยวจักหน่อยสิกลับไปพู้นพ่อแม่เรา จักหน่อยสิกลับไปหาย่างหมูย่างซี่โครงม้าปากน้ำ กินเหล้าเป็นตัวบานจักหน่อย รอน้องมาไส จากป่าอิหยัง เป็นหม้องเด็กน้อยเขาทางเป็นทางขายของ ขายกาแฟขายอันนี้ขนมปังอันนี้ตั่ว หมาหลายพาหมามาย่างเล่น
ตอบครับ
ไปเบิ่งเด็กน้อยมันเล่นอันนี้ก่อนนี่ มือสั่นครับขาบ่ได้เอามา โอ้หมาตัวนั้นคือน้อยแท้กุชี่มาพี่ โถ่โถ่น้อยๆ <laughs> หมาน้อยหมาน้อยเอ้ย บ่แม่นพังพอนนะ ทางเด็กน้อยเล่นม่วนครับ เข้าในลูกกลมๆแล้วมีน้ำนำทั้งเล่นแล่นตามกันทางพี้ ว่า ทางนั้นก็เป็นสีส้มพี่น้อง ข้างหน้านะ หมู่บ้านสีส้ม คล้ายๆกับคุ้มนั่นคุ้มนี่แหละคุ้มสีส้มคุ้มสีแดงคุ้มสีอันนี้ หลายสีครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามสีส้มนั่นก็เป็นหม้องรถ แต่เขาเริ่มแยกย้ายเอารถอันนี้ไปแล้ว ฝนมันริน เขาเริ่มเก็บรถแล้วว่าหั้นน้องก็เอารถไปเก็บแล้วเอามาโชว์เพื่อน เอามาโชว์3คันว่าหั้น ก็ของหลานคันหนึ่งของน้อง2คันครับ คันที่ว่าไปแข่งสนามมาแล้วก็อีกคันดำ แล้วคันสี ฟ้าของน้อง ขับอ้อมอยู่แถวนี้นี่แหละขับโชว์อยู่แถวนี้นี่แหละ จะขับไปแถวใดบุ
Þá er það fyrsta sætið. Fáum við svona.
โอ้ตัวนี้คือกอสูงเลยพี่น้อง โอ้หมอน้อยๆเฮ็ดสูงโอ้ล้ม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 โอ้ โอ้สูงกว่าหมู่เว้ย
Til hamingju.
หยังพาหมาขึ้นไปแสดงอิหยังอะ <laughs>
ความสามารถพิเศษ
กุชี่ขึ้นไป
Glæsilegt og þú situr fyrir fyrsta sætið, inneign að verða
เฮ้ย เฮ้ย
ประกวดได้อะไร
ขึ้นไปแสดงให้เขาไป เจ้ากระดาษให้เขานั่น
ดึงคนจนมาคนแขน
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้พอหอมปากหอมคอเนาะ เพราะว่าจักหน่อยก็สิได้ไปตั้งเตาย่างดื่มกันละอยู่บ้าน เดิกๆ คันบ่ไอ้นี่ก่อนก็สิกลับมานี่ล่ะพี่น้อง เขาสิร้องเพลงกันอยู่นี่ เล่นกีตาร์สด เปิดเพลง
Nú ætlum við að tilkynna úrslitin í Lego-keppninni, Lego-byggingakeppnin.
แล้วก็เที่ยงคืนก็สิ จุดพลุ
Og til þess erum við komin með Hróa hérna upp á svið sem að ég ætla að gefa orðið.
จุดพลุหลายอยู่เด้อพี่น้อง งานสี ประจำปีครับผม ทุกปีฝนตก ปีนี้ก็สิฝนตกอีกล่ะ เพราะว่าปีว่างหั้นก็บ่ได้จัด บ่ได้จัด 2 ปีแล้วมั้ง เพราะว่ามันโควิด
Hönd dómnefndar.
กำลังมาเริ่มจัด
Það voru mörg svakalega flott módel, en við völdum flottasta módelið í tveimur aldursflokkum.
เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ใส่หน้ากาก
Það var sem sagt 6 ára og yngri.
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
Eldri.
เดี๋ยวสิไปต่ออยู่บ้าน
Og sá sem var með flottasta módelið.